なんか違うかも。千里の道も一歩から。石のように硬いそんな意志で、塵も積もれば大和なでしこ。血抜きで、癒し抜きで。
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมไพเกมมิ่ง วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Gin นะครับผม ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครในราคา หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม เรามาอธิบายสกิลแรกกันเลยดีกว่า สกิลแรกคือสกิล Rapier Thrust ก็คือการแทงดาบเข้าไปข้างหน้ารัวๆนะครับ ตามด้วยช็อตสุดท้ายเป็นการตบให้กระเด็นนะครับผม ทำ damage ในระยะประมาณ ห้าสิบ นะครับ ต่อไปนะครับสกิลต่อไป Sweep นะครับ คือการแกว่งดาบเป็นวงกว้างนะครับ และทำ damage ยี่สิบ พร้อมกับการกระเด็นออกไป สกิลที่สามนะครับ Flash Step เป็นสกิล Mobility หรือการสกิลเคลื่อนไหวของสายพวก Bleed นะครับ ตัวละคร Bleed นี้จะมีกับทุกตัว สกิลต่อไปนะครับ Shoot to Kill คือการแทงดาบไปข้างหน้าเป็นระยะยาว แล้วส่งผลให้ตัวละครกระเด็นนะครับผม มาดูจากสกิลแรกนะครับว่าเจาะบล็อกได้หรือเปล่า สกิลแรกไม่สามารถเจาะบล็อกได้นะครับ สกิลที่สอง สกิลที่สองก็ไม่สามารถเจาะบล็อกได้นะครับ สกิลที่สามอืมคงเจาะบล็อกไม่ได้หรอก สกิลที่สี่นะครับ สกิลที่สี่สามารถเจาะบล็อกได้นะครับ ต่อไปการบังไค สกิลตอนบังไคนะครับผม สกิลที่หนึ่งเราจะไม่สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องมีเงื่อนไข สกิลที่สองเป็นคล้ายๆสกิลหนึ่งครับ แต่ว่าจะไวกว่า และทำ damage มากกว่า สกิลที่สาม Shoot to Kill เป็นคล้ายๆสกิลเดิมครับ แต่ทำ damage เพิ่มจาก ยี่สิบ เป็น สามสิบห้า สกิลที่สี่ Sweep นะครับ เป็นเหมือนเหมือนกันเลยครับ ทำ damage ยี่สิบ นะครับ ไม่ได้เพิ่มขึ้นมา แต่ว่าสกิลที่สามนั้น อ่า อืม สกิลที่หนึ่งนั้นที่ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องใช้สกิลที่สามก่อนใช้สกิลที่หนึ่ง เหมือนเป็นการ mark ตัวว่าเราจะเอาตัวไหน อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ หลังจากใช้ ulti อ่า หลังจากใช้สกิลหนึ่งนะครับ ตอนล่างบังไคจะหายไป เริ่มจากสกิลสองก่อนนะครับ เจาะบล็อกไม่ได้นะครับ สกิลสาม เจาะบล็อกได้นะครับ สกิลสี่ตอนแรกตอนที่ไม่เป็นบังไคมันจะเจาะบล็อกไม่ได้นะครับ แต่ว่าตอนเป็นบังไคแล้วเจาะบล็อกได้ นี่นะครับ แล้วก็คุโรเซะนะฮะ เจาะบล็อกได้นะครับผม มาดูวิธี combo นะครับ คือการใช้สกิลหนึ่งและสี่ นี่นะครับ แต่ต้องกดเลขสี่ให้ไวกว่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้แล้วก็ตามด้วยการ พุ่งเข้าไป แล้วก็ฟันฟัน พอจะครบทีที่สี่แล้วก็ฟันนี่ครับ ช็อตเดียวน่าจะเกือบตายครับผม อีกครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับตะกี้ผมทำ combo ติดขัดนิดหน่อย แล้วถ้าถามว่าจะเล่นในช่วงบังไคยังไง เทคนิคนะครับ คือการใช้ skill สองและสี่นะครับผม วิธีเราเล่นแล้วก็ใช้ skill สองและสี่ นี้ นี่นะครับ คือมันก็จะประมาณนี้ ก็คือเราจะรอแบบสมมุติว่าเราฆ่าคนนี้เสร็จ แล้วคนนี้กำลังแปลงร่างนะครับ ให้เราใช้ช็อต shoot to kill ให้โดน คือมันจะเป็นระยะทางข้างหน้านะครับ แล้วใช้คุโรเซะตาม ส่งผลที่มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับผม กับการที่ใช้ skill shoot to kill เล่นๆ หรือว่าจะใช้ก่อนก็ได้นะครับ เพราะการแปลงร่างหนึ่งรอบจะจะสามารถใช้ shoot to kill ได้ถึง สองถึงสาม ครั้ง งั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ